สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับเพจสติ๊กแฟนเพจครับ วันนี้
อยู่กับผมติ๊กสะเดิดลำเพลินโชว์ Official นะครับ
อยู่เมืองหยังนี่ โยโกฮาม่าบ่
จักแล้ว
จักเมืองหยังบ่ฮู้ครับ วันนี้เรามาเดินเที่ยวนะครับ ประเทศญี่ปุ่นกันนะครับ
แม่นคนจีนติเฮ็ดจังซี่
อันนี้ บ่ต้องแปลกใจครับ เฮาบ่ได้มาเที่ยวครับผม ผมมาทำงานที่ญี่ปุ่นนะครับ วันนี้วันแรก นี่ครับ นี่คือ
ไม่หยังไง
ของผมครับ นี่แหละ มาตั้งกอกตั้งไข่
อ้าว คิดว่ามาเที่ยว
บ่ได้มาเที่ยว
เอ้า
มาทำงาน นี่
คนสวนติ
นี่ครับ มาที่
โอ้ย เฮ็ดทรงว่ามาเที่ยว
ไฟแดงไม่มี มีไฟเขียวยาวไป บ่มีหยังครับคลิปนี้ อย่าบอกว่า
โอ้ย
อย่าบอกว่าอยู่ประเทศญี่ปุ่นครับ
แทน